สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ JK โน นำเสนอบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่กว้างๆให้ท่านรับชมกันค่ะ แปลงนี้ราคา เจ็ดแสน บาท ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ติดทางสาธารณะ เป็นถนนคอนกรีตสองด้านเลยค่ะ บริเวณพื้นที่บ้านสามารถปลูกบ้านเพิ่มได้ หรือว่าจะปลูกต้นไม้ต่างๆนะคะ ปลูกได้สบายเลยค่ะ เนื้อที่ขนาด สองร้อยสามสิบเก้า ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง ราคา เจ็ดแสน บาทเท่านั้น ทำเลดีค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ร้านขายของชำ ร้านค้าต่างๆ มีเพื่อนบ้านค่ะ อยู่ห่างจากถนนเลี่ยงเมือง สี่จุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดเข้าชมพื้นที่จริงและตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ